วันนี้เราไปบ้านโคกรามเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ บ้านหนองตื่นครับโอเคครับ ดูเส้นทางนะครับ เส้นทางของ ชุมชนหรือหมู่บ้านแถว
หมู่บ้านครับ
ภาคอีสานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะทุ่งนา แล้วก็เส้นทางเล็กนิดนึงนะครับ เพื่อ การศึกษานะครับแล้วก็โครงการดีๆจาก 7-Eleven นะครับ ที่ ให้ทุนนักศึกษาสำหรับนักศึกษาที่จบปวช
แกะ อด
นะครับแล้วก็ม.6 นะครับก็คือนักศึกษาสมัครเรียนต่อปวสนะครับสาขาธุรกิจค้าการจัดการธุรกิจค้าปลีกนะครับ ก็จะรับเงินค่าเทอมนะครับเทอมละ 3,500 บาทใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ม.3 เรียนต่อปวช
นี่ครับ
ครับผมแต่แบบนี้ใช่ไหมครับ ครับผมแต่ถ้าม.3 เรียนต่อปวชได้ค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมเสีย8ครับ
2,000 บาทนะครับ
2,000 บาท
นะครับโอเค
2,000 บาทตรง
ครับผม
เก็บไว้
ครับผม
ต้องเก็บไว้ ให้ ผมมาหนอ
ครับผมอย่าลืมมาเรียนกันนะครับ
ลืมมาเรียนจริงครับ
อ้าวมองกล้องหน่อยครับ
นี่
นี่ครับ นี่โอเค ครับผมก็ดูเส้นทางนะครับ ครับ อันนี้ก็ วันที่ 22 ครับ ธันวาคม ครับ เราก็จะเดินทางไป แนะแนวรอบโควต้าก่อนนะครับครับ เพราะว่า เราจะใช้กลยุทธ์การตลาดเชิงรุกครับ เข้าสู่ หมู่บ้านและชุมชนนะครับเพื่อให้ผู้ปกครองนะครับปัญหาการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคีนะครับ หรือสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกนะครับผู้ปกครองส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ยังมีข้อสงสัยว่า นี่ได้ค่าเทอมจริงไหมนะครับ ได้เงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับและสามารถไปต่อที่ไหนนะครับเราก็จะ ไปประชาสัมพันธ์นะครับให้ผู้ปกครองนะครับ ได้เข้าใจนะครับ